อุ้ยน้องเต่า น้องเต่า ผงาดงามมากค่ะ
สวัสดีวันที่สี่ ที่ไม่อยากตื่นเหนื่อยมากค่ะ อ๋อแต่ต้องตื่น
วันนี้ก็ตื่นประมาณเจ็ดโมงยี่สิบแต่ว่าเอาไปเอามากว่าจะลงมาได้นะคะ ใช้เวลานานมาก วันนี้แบบเหนื่อยมาก ไม่อยากตื่นเลยอ่ะ ขอไม่วิ่งต่อได้ไหม แต่ว่านะ สัญญาแล้วก็เป็นสัญญา ห้ามโกง ไปวิ่งกันดีกว่า เดี๋ยวจะพาไปวิ่งที่อ่าใกล้ๆกับสนามเบสบอลนะคะ ดูสิร้านอาหารร้านนี้เขามีอันนี้ด้วยนะ มะเขือเทศอะใหญ่มาก มีลูกแล้วอะโตมาก ด้านหลังเขาก็มีคนมารดน้ำต้นไม้นะคะ เออดีเนาะ อันนี้นะคะก็คือทางไปเช้าที่สดใส รอเราอยู่ค่ะ อันนี้คือเขาทำแบบเห็นได้โอเคอะสวยอะค่ะไปเริ่มวิ่งกันเลยนะ รอไฟแดงอยู่นะคะ นี่นะคะไปวิ่งรอบสนามเบสบอลตรงนี้
Five, four, three, two, one. Activity started.
สู้สู้อันนี้คือลูกเบสบอลนะคะ หยุดแล้วนะคะหนึ่งครั้งก็คือครบรอบเอ่อสนามแล้ว สนามเอ่อวิ่งรอบสนามหนึ่งรอบก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ คือไม่หยุดไม่ไหวอ่ะ วันนี้แบบเหนื่อยมากเหงื่อแตกกว่าทุกวันเลยค่ะวันนี้ หอบขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวไปดูสนามเบสบอลกันค่ะว่าเป็นยังไง อันนี้นะคะเป็นสนามเบสบอลที่อยู่ DC นะเขาเรียกว่าอ่า National Park นะคะ เห็นไหมทางเข้า ใหญ่อยู่นะ นี่ค่ะ อันนี้เขาปิดไว้วันนี้ ยังไม่มีเอ่อเกม ตรงด้านหลังก็จะเป็นที่เขาซื้อตั๋วกันนะคะ แต่เขาปิด อันนั้นก็จะเป็น ลูกเบสบอล ไปวิ่งกันต่อดีกว่าค่ะ ขอสักหนึ่งรอบดีกว่าเนาะวันนี้เหนื่อยเหนื่อยข้ออ้างอีกแหละ ค่ะเพื่อนๆสรุปแล้วก็ไม่รอดนะคะ ไม่ไหว หยุดแล้วก็คือหยุดเลยค่ะ วันนี้แบบเหนื่อยมากก็คือแบบ จุดจบของสายแข็งนะคะ วันนี้ โอ้ my god ไม่ไหวค่ะ วันนี้เดี๋ยวต้องไปดื่ม โปรตีนเชคแล้วตอนตอนกลับไปนะคะ โอ้ยวันนี้แบบโอ้ วันที่สี่ ที่แบบเหนื่อยแล้วก็ เหงื่อแตกเต็มไปหมดเลย ไม่ได้หยุดเลยวิ่งอ่ะ ก็เลยแบบโอ้ ข้ออ้างเยอะเนาะ ไปเจอกันวันต่อไปค่ะ วันที่ห้าฉันจะลุกไหวไหมเนี่ย พลังหมดแล้วนะคะ ขอสรุปนิดนึง วันนี้วิ่งได้ประมาณสองโล ยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ไปแล้วไม่ไหววันนี้ ของงอแงหน่อยนะ ไม่ไหวจริงๆ จุดจบของสายแข็งวันนี้ อันนี้คือที่เช่าเรือคายักนะคะ Good morning ทุกคน เราก็ตื่นแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ไปวิ่ง เพราะว่าดูสภาพค่ะ ดูสภาพ เอาสภาพให้ดูนะ อันนี้นะคะ สภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ปวดหัวเข่า ถุงเท้าก็ใส่ไม่ ไม่ใช่ข้างเดียวกัน <laughs> เดี๋ยวพอพักก่อน เดี๋ยวค่อยไปวิ่งนะ วันนี้ตื่นมาโอเคไม่เหนื่อย แต่ว่ามันจะแค่เจ็บหัวเข่า ตอนเช้าก็เลยไม่อยากไปวิ่งนะคะ เดี๋ยวขอพักช่วงแบบ เย็นๆก่อนแล้วกันค่อยไปวิ่งเนาะ อย่าว่ากันเนาะไม่ได้วิ่งตอนเช้าอ่ะวันนี้ วันนี้ใช่ไหมคะ มันอยู่ในช่วงของการเทรนในการวิ่งเนาะ เราจะต้องทานอาหารที่ค่อนข้างที่จะมีโปรตีนสูงนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าแป้งทานอะไรบ้างนะคะ ในระหว่างที่เราเทรนนะคะ เราก็จะกินไก่นะคะ อันนี้ไก่ที่เหลือจากเมื่อวานที่เราทำนะคะ อบไก่ แล้วก็มี นี่นะคะ โปรตีนเชค แล้วก็จะมี กล้วยตอนเช้า แล้วก็จะมีพวกผลไม้ อย่างเช่นแอปเปิ้ล แล้วก็ พวกแบบเอ่อเกรปฟรุตนะคะ ในเรื่องอาหารก็ต้องแบบเอ่อดูด้วยว่า ทานอะไรแล้วก็มีพลังงานแค่ไหนนะคะ แล้วก็บวกกับวิตามินด้วยนะคะ เราจะต้องทานแคลเซียมด้วยเพราะว่า ดื่มนมแค่แบบกาแฟไม่พอไงแป้งก็เลยเออทานแคลเซียมไปด้วยเพราะว่าหัวเข่านี่ เจ็บนะคะ เดี๋ยวเผื่อมันจะช่วยอะไรแต่ว่าตอนนี้มันคงไม่ช่วยหรอกแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะช่วยค่ะไปดูกันค่ะวันนี้ภารกิจเราจะเป็นยังไงบ้างจะวิ่งได้อึดหรือเปล่านะคะ
นี่นะคะจุดจบสายแข็งก็คือ โดบวิตามินไปค่ะวันนี้นะคะอันนี้จะเป็นวิตามินตับปลา ค่ะแล้วก็แคลเซียม ด้านนี้ก็จะเป็นวิตามินบำรุงเลือดนะคะ
นี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นพวกทาวน์เฮาส์นะคะเราก็เคยอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าไม่ได้พาไปดูบ้านนะคะเพราะว่าครอบครัวที่เราอยู่ด้วยอ่ะเขาค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะเดี๋ยวจะเดินไปด้านนู้นนะคะที่เห็นด้านนี้ก็จะเป็นบ้าน ที่อยู่ของคนไร้บ้านนะคะเขาก็จะมีเต็นท์นอน ด้านนู้นจะเป็นจิมนะคะ เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ค่ะ นี่นะคะจิมเขาแบบเหมือนบ้านเป็นหลังเลยค่ะใหญ่มากนะคะด้านนี้ค่ะ ส่วนมากยิมที่นี่นะคะจะสามารถทดลองเล่นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งวันสองวันสามวันอะไรประมาณนี้นะคะก็คือทดลองเล่นฟรีนะ ส่วนการทดลองเล่นนั้นนะคะ จะไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ยิมนะคะว่าเขาจะให้ทดลองเล่นนานแค่ไหนนะคะ นี่นะคะชื่อยิม ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าค่ะมีจอดจักรยานด้วยนะคะอันนี้คือแบบใหญ่มากนะคะ เห็นไหม วันนี้ขอเดินแบบชิลๆคุยไปเดินไปแล้วก็มี วิ่งนิดนึงนะคะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าร่างกายบอกว่าเอ่ออย่าโหมหนักไป บริเวณแถวนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณสวนสาธารณะอีกแล้วนะคะเขาก็จะมีสนามเทนนิสด้วยนะคะส่วนมากสนามเทนนิสที่เนี่ยเขาก็จะมีให้แบบเล่นฟรีด้วยนะนี่นะคะประมาณนี้นะคะด้านหลัง นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขอไปวิ่งนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยเดิน
Five, four, three, two, one. Activity started.
ค่ะวิ่งเสร็จแล้วนะคะวันนี้สรุปก็วิ่งไม่ถึงโลนะคะเดี๋ยวกำลังจะเดินกลับดีกว่าเนาะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ อันนี้ก็จะเป็นแถวบ้านคนนะคะก็คือเราชอบเดินที่นี่มากบ้านคนแถวนี้ก็จะเป็นทาวน์เฮาส์มีสีสันสดใสมากค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะคะ แวะกินไอติมก่อนกลับนะจ๊ะ
อันนี้นะคะ ยาประคบค่ะ ซื้อมาที่ไทยด้วย เอ่อ อุปกรณ์ในการทำให้ขาหายเจ็บ
วันนี้นะคะก็ไม่ได้ถ่ายเยอะนะคะ เพราะว่ามีคนมาเล่นจิมนะคะ ไม่อยากไปรบกวนเขานะคะ เริ่มวิ่งกันเลยค่ะ สรุปการวิ่งวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หกใช่ไหม การวิ่งของเราก็วิ่งได้อึดดีค่ะ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็ไม่ได้หยุดเลยนะคะ แล้วก็มีแรงเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเช้าเราทานกล้วยแล้วก็ดื่มกาแฟก็ได้นะคะ วันนี้ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะวิ่งนานเท่าไหร่เพราะว่าต้องออกไปข้างนอกนะคะ มาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้สรุปนะคะ วิ่งเจ็ดวันห้า ห้ากิโลเมตรแบบไม่หยุดจะทำได้หรือเปล่า ต้องคอยลุ้นนะ อย่าลืมดูนะพรุ่งนี้เป็นวันสรุปตัดสินชะตากรรมแล้วนะคะ ก็เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เจ็ดนะคะ วันครบรอบที่เรานะคะจะมาดูกันว่าวิ่ง ห้า กิโลไม่หยุดเนี่ยจะทำได้ไหมในการเทรนนิ่ง เจ็ด วันนะคะ อันนี้ก็ดอกไม้ที่เราจัดเมื่อวานสวยหรือเปล่าคะ ไปดูกันค่ะวันนี้นะคะ ลมค่อนข้างที่จะแรงหน่อย เราไม่ได้ตื่นเช้าขนาดนั้นนะคะ วันนี้เราแบบเป็นวันพิเศษใช่ไหม เราจะไปวิ่งไกลหน่อยนะคะ ไปดูกันว่าจะวิ่ง ห้า เค โดยไม่หยุดวันที่เจ็ดเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะคะ ต้องคอยติดตามค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปวิ่งวันนี้ขอยืดเส้นก่อนนะคะ แล้วค่อยไปวิ่งข้างนอกค่ะ เดี๋ยวเส้นยึดนะคะ เพราะว่าอาอาจจะวิ่งนานนะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วิ่งรอไฟแดงข้ามถนนอยู่นะคะ คือไม่อยากหยุดค่ะ ไปกันเลย
Five, four, three, two, one.
โอ้จะสั่นๆหน่อยนะคะ วิ่งด้วยถ่ายไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาไกลแล้ว ยังไม่ได้หยุดเลยค่ะ ตลาดปลานะคะ เขากำลังตั้งแผงขาย เหนื่อยมากค่ะ ว้าวและแล้วนะคะ ก็วิ่งได้แล้ว ห้า โล โดยไม่หยุดในเวลา สี่สิบสาม นาทีเป็นไปได้ยังไงนะคะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันนะ ว่าจะเป็นไปได้ คือหน้าแดงเหงื่อแตกมากค่ะ โอ้ my god เป็นไปได้ไงเนี่ย <laughs> ดีใจมากค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นผลสรุปนะคะ
มาจากเนวี่ยาร์ดแล้วก็นี่แถวนี้จะเป็น Washington monument ค่ะ น้ำจะขึ้นหน่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นห่านเยอะมากค่ะ หน้าของเรานะคะ หน้าแดงมาก แดงแบบไม่เหลือเหลือเชื่อเลยค่ะ ก็คือมาสรุปว่า train ในเวลา เจ็ด วันก็คือทุกวันไม่หยุดจะมีวัน วันที่ห้าเนาะ จะวิ่งแบบช้าๆหน่อยแบบ แบบวิ่งแค่ หก นาทีเองนะคะ สรุปก็ วิ่งได้นะคะ ห้าโลไม่หยุดมีความสุขมาก ห่านเยอะมาก ดงห่านมากค่ะ คือวันนี้เรามีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ เออคือทำได้ยังไงนะคะ สมัยก่อนใช่ไหมเราเคยวิ่งเอ่อ ห้าโลเหมือนกันเออเสียงเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ลอยอยู่บนหัวเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นเอ่อ เมืองหลวงใช่ไหม เขาก็จะ เอ่อบิน เอ่อเช็คว่าปลอดภัยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เช็คตลอดเวลาเอ่อทุกๆแบบ บ่อยมากค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่สำคัญของอเมริกานะคะ ค่ะ เคล็ดลับนะคะ ในการวิ่ง ห้า โลได้อย่างไรในเวลา เจ็ด วัน อันนี้คือแบบไม่น่าเชื่อตัวเองนะคะ มาอีกแล้วเฮลิคอปเตอร์มาอีกแล้ว พูดดังเอาก็ได้นะคะ จริงๆอ่ะเราก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือนตัวเองเหมือนกันตื่นเต้นมาก ว่าเราอ่ะจะวิ่งได้ถึง ห้า โลเพียงแค่แบบ เจ็ด วันโดยไม่หยุดจะทำได้เหรอ เอ่อ วันนี้นะคะเป็นวันที่เจ็ดตื่นนอนมา วันนี้ก็ ตื่นสายหน่อยเพราะว่าเอากำลัง เก็บไว้มาวิ่งแหละ แล้วก็ทานข้าว แล้วก็ดื่มกาแฟแล้วก็ เอ่อทานไก่แล้วก็ทานกล้วย แล้วก็ทานไข่หนึ่งฟองนะคะ ก่อนมา จุดสำคัญที่สุดในการวิ่งนะคะ วันนี้ก็จะเป็น จิตใจตัวเองค่ะ ก็คือแบบ พูดพูดกับตัวเองเสมอว่า เออ ฉันต้องทำได้นะ ฉันต้องวิ่งแบบ ห้าโลให้ได้โดยไม่หยุด เออ คือแบบ เออทำได้ไงอะ่ะ แล้วบวกกับอากาศนะคะ วันนี้ไม่ร้อนมากนะคะ อากาศดีค่ะ มีลมแล้วก็ มีแบบธรรมชาติอยู่รอบๆบริเวณ ที่เราวิ่งนะคะ มีน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราแบบวิ่งเพลินนะคะ ห้าโล โอ้ my god ดีใจกับเราหรือเปล่าว่าไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ จะร้องไห้ เป็น เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่วิ่ง ที่วิ่งแบบจะพูดมากหน่อยนะคะ คือแบบตื่นเต้นมาก เป็นครั้งที่สองนะคะ ที่วิ่ง ห้า โลโดยไม่หยุด คือครั้งแรกอะวิ่ง ห้า โลโดยไม่หยุดอะจะ train ประมาณ นานมากนะคะ เป็นเดือนสองเดือน แต่ ครั้งเนี้ยก็คือไม่ได้วิ่งมาก่อนนะ แค่แบบปั่นจักรยานอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเพิ่งมา train วิ่งจริงๆเลยก็คือนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนี่แหละค่ะ ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ หวังว่าเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะทำอะไรแล้ว แบบตั้งใจจริงอ่ะ มันสำเร็จหมดอะค่ะ มันของทุกๆอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับจิตใจเราทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่มีใครที่จะเอ่อ มาแบบ ทำให้เราแบบถึงใครจะพูด เออ มันทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่เคยเชื่อใครนะคะ เชื่อตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง ทุกๆอย่างทำได้หมดค่ะ ถ้าเราพยายามแล้วก็ตั้งใจจริงนะคะ วันนี้ ลาไปแล้วค่ะ กับ American Dream นะคะ ที่เขาบอกว่า พื้นแผ่นดินของที่นี่นะคะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ขนาดปลูก ตะไคร้ยังขึ้นเลยนะคะ ไม่มีรากนะคะ วันนี้แค่ วิ่งใช้เวลาเจ็ดวัน ห้าโลไม่หยุดยังทำได้เลย เออ อันนี้มันแบบ จริงๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกคน จะโชคดีมีความสุข แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ไปฉลองแล้ว บ๊ายบาย
มีการเช่าเรือถีบนะคะ เห็นไหม นี่ Washington monument ค่ะ ตรงนู้นแหละ แล้วก็ น้ำนะคะ แถวนี้คนก็จะเป็นนักท่องเที่ยวค่ะ